ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด มนุษย์คนแรกที่ได้รับวัคซีนโควิดของ Pfizer ที่ทดสอบแล้ว เกิดขึ้นที่อังกฤษแล้วครับ อังกฤษกลายเป็นประเทศแรกในโลกที่เริ่มต้นฉีดวัคซีน ให้ประชาชน โดยใช้วัคซีนที่ทดลองแล้ว ถือเป็นประเทศแรกในโลก ที่เริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชน กลุ่มคนที่จะได้วัคซีนอังกฤษกลุ่มแรกจะเป็นหมอพยาบาล และคนอายุเกิน แปดสิบ คนทำงานใน Nursing Home จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้วัคซีนโควิดของ Pfizer BioNTech ครับ และคนแรกเลยครับ คนแรกเลยมนุษย์คนแรกเลยนี่ อายุ เก้าสิบ เป็นชาวอังกฤษชื่อมาร์กาเร็ต คีแนน ได้รับวัคซีนคนแรกของโลกก็ว่าได้ที่ทดสอบกับมนุษย์ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่อยู่ในห้องแลบ เหตุเกิดเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเช้าวันอังคารของเวลาที่ลอนดอน มาร์กาเร็ต คินแนน อายุ เก้าสิบ คนนี้ เคยทำงานเป็นผู้ช่วยร้านขายจูเวลรี่ นี่ครับภาพของ บี บี ซี ถลกแขนเสื้อ แขนเสื้อเธอเขียนว่า Merry Christmas เพื่อจะรับช็อตแรกที่เป็นวัคซีน ภาพนี้ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของโลกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดมาตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าทั้งโลกตายไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านคน จึงเป็นข่าวใหญ่ครับ เพราะว่าถือว่านี่เป็นก้าวแรกเลย ถึงแม้จะมีก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องไฟเซอร์ ถึงจะไม่มีข่าวโมเดอร์นารวมทั้งของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ที่บอกว่าปลอดภัย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ของ Pfizer นั้นบอกว่าของจริงแล้วครับ ไม่ใช่แค่ทดลองได้ผล ตัดสินใจเดินหน้า คุณคีแนนคนแรกที่ได้รับอายุ เก้าสิบ ที่ว่านี้พูดประโยคนี้เลยครับ I feel so privileged to be the first person vaccinated against COVID nineteen ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เป็นคนแรกของโลกที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เธอบ้านอยู่ที่โคเวนทรีอยู่ตรงกลางกลางของอังกฤษครับ แล้วเธอก็บอกต่อว่า It means I can finally look forward to spending time with my family and friends in the new year after being on my own for most of the year. เธอบอกว่าพอฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ย ก็แปลว่าดิฉันเนี่ยสามารถที่จะมีความหวังว่าจะสามารถใช้เวลาช่วงคริสต์มาสปีใหม่กับครอบครัวและเพื่อนๆได้ หลังจากที่อยู่คนเดียวมาเกือบปี ก็วิเคราะห์กันอย่างนี้เลยครับว่า อังกฤษเนี่ยแซงหน้าอเมริกัน เพราะว่ามันผ่าน regulators คือผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นของไทยก็คือผ่านอย.ของอังกฤษก่อนของอเมริกาเลยครับ เพราะต้องการเร่งให้เห็นว่าอังกฤษนั้นเก่งกว่ากล้ากว่าเร็วกว่า เพราะว่ามันก็คือของไฟเซอร์เหมือนกัน แต่ไฟเซอร์นั้นทดลองเสร็จที่อังกฤษ อเมริกาก็บอกว่ามีทั้งโมเดอร์นาทั้งไฟเซอร์ แต่ว่ากว่าจะผ่าน เอฟ ดี เอ หรือว่า อย.ของอเมริกาช้ากว่าของอังกฤษ เดิมทีอเมริกาก็บอกว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเหมือนกัน แต่ว่าอังกฤษรู้สึกว่าต้องการที่จะสร้างประวัติศาสตร์ ตอนแรกๆก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันนะครับว่าอังกฤษเนี่ยใจร้อนไปหน่อยหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วอังกฤษอาจจะไม่ได้ใจร้อน แต่ที่ช้าเฉยก็คืออเมริกาเองนั่นแหละ อเมริกานี่ตอนนี้คนตายวันละนะครับ วันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน ตอนแรกเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์วางแผนว่าจะลงชื่อออกคำสั่งฝ่ายบริหาร ในคำสั่งนั้นเนี่ยทรัมป์เตรียมจะบอกว่าวัคซีนนี้จะใช้กับคนอเมริกันก่อน จะไม่ให้วัคซีนนี้ออกไปนอกอเมริกาจนกว่าคนอเมริกันจะได้วัคซีนนี้จนเป็นที่พอใจ แต่ว่าก็ชัดเจนนะครับว่าแม้กระทั่ง อังกฤษกับอเมริกาเองก็ต้องแข่งกันในกรณีนี้ เพราะถือว่า นี่เป็น ผลงานชิ้นโบแดงที่ต่างฝ่ายต่าง จะต้อง สร้างความได้เปรียบ ด้วยการ เป็นข่าวไปทั่วโลกก่อนคนอื่น มาร์เกร็ต คีแนนคนนี้ที่ได้รับ ช็อตที่เรียกว่าช็อตหรือว่า jab นี่นะครับก็คือฉีด วัคซีนนี่แหละ บอกด้วยครับว่า นี่เป็นของขวัญวันเกิดดีมากเลย เพราะว่าเธอจะมีอายุ เก้าสิบเอ็ด ในสัปดาห์หน้าพอดี แผนการของอังกฤษก็คือว่าหลังจากที่ฉีดคนแรกแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ก็จะมีอีก แปดแสน โดสครับ แปดแสน โดสที่ Pfizer BioNTech จะแจกจ่ายไป ตลอด สัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก่อนสิ้นเดือนนี้คือก่อนสิ้นปีนะครับ อังกฤษคาดว่าจะมีถึง สี่ ล้าน โดส เร่งเร็วมากนะครับเพราะต้องการที่จะ แสดงว่ามันใช้ได้ และ อังกฤษสามารถที่จะเร่งให้เห็นผลงานของรัฐบาลอังกฤษได้ แนวทางสำคัญของอังกฤษในเรื่องวัคซีนนี้ก็คือว่าคนอายุ แปดสิบ จะได้ก่อน เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ก็จะอยู่กลุ่มแรกๆที่ได้ เพราะว่า นโยบายของอังกฤษก็คือว่าจะต้องให้วัคซีนกับคนกลุ่มที่เปราะบางที่สุดก่อน รัฐมนตรีสาธารณสุขอังกฤษแมตต์แฮนค็อก บอกเลยว่านี่คือ V-Day Victory Day สำหรับอังกฤษ V-Day ในแง่สาธารณสุข เพราะ V-Day ในความหมายดั้งเดิมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยคือวันที่ จัดการ กับฮิตเลอร์ได้ V จำได้นะครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษตอนนั้นวินสตันเชอร์ชิลเนี่ย ชูนิ้วอย่างนี้บอก V-Day เราชนะ ฮิตเลอร์เยอรมันแล้ว แต่เมื่อวานนี้ รัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษชูสองนิ้วอย่างนี้ V-Day สำหรับสาธารณสุข แปลว่าชัยชนะต่อโควิด สิบเก้า และประกาศเลยครับว่าการที่อังกฤษสามารถที่จะฉีดวัคซีนคนแรกของโลกได้และชุดแรกของโลกได้นั้น ถือเป็นการ ตอกย้ำถึงผลงาน อันโดดเด่นทางวิทยาศาสตร์ และความสามารถอัจฉริยะของมนุษย์ ในการทำงานหนัก ของคนจำนวนมากมายในการทำให้เกิด ปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาจนได้ รัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับศัตรูร่วมของเราก็คือโคโรนาไวรัสตัวนี้ รัฐมนตรีประจำสกอตแลนด์เองซึ่งก็ติดตามเรื่องนี้ บอกว่า พอเห็นภาพของ คุณยาย คุณย่าคีแนนฉีดวัคซีนคนแรกของโลก ก็รู้สึกซาบซึ้งจน จะร้องไห้ นายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริส จอห์นสัน ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลที่ลอนดอนแห่งหนึ่ง ไปเพื่อที่จะเป็นพยานสักขีพยานว่าบัดนี้อังกฤษ เป็นประเทศแรกที่ฉีดวัคซีนได้แล้ว และบอกว่าการฉีดวัคซีนนั้น จะดีสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนและดีสำหรับทั้งประเทศอังกฤษด้วยในคราวนี้ ที่โรงพยาบาล University หรือว่า University Hospital ที่เมืองโคเวนทรีเนี่ย พยาบาลที่ฉีดให้มีชื่อด้วยต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับทั้งชื่อคนแรกที่ได้วัคซีนโควิดทั้งพยาบาลที่เป็นคนฉีดชื่อเมย์พาร์สันส์ ทั้งสองคนก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการต่อสู้กับโคโรนาไวรัส และเธอก็บอกครับว่าคำแนะนำของดิฉันก็คือว่า ถ้าใครได้รับข้อเสนอให้ฉีดวัคซีนอย่าลังเล ฉีดเลย ถ้าฉันอายุเก้าสิบ ฉันยังฉีด ทุกคนที่อายุน้อยกว่าฉันก็ควรจะฉีดได้อย่างปลอดภัย คนที่สองครับ ที่อังกฤษที่ได้รับวัคซีนเหมือนกันอายุแปดสิบเอ็ดชื่อวิลเลียมเชคสเปียร์ นี่ไม่ใช่นักเขียนคนดังของ อังกฤษนะครับวิลเลียมเชคสเปียร์ครับแต่ว่าเนี่ย ชื่อวิลเลียมเชคสเปียร์เหมือนกัน เป็นผู้ชาย บอกว่าฉีดแล้ว รู้สึกดีมาก ตลอดทั้งเช้าเลยครับ โรงพยาบาลหลายแห่งในอังกฤษเกือบจะห้าสิบแห่ง ทั่วประเทศ เริ่มที่จะมีการ ฉีดและก็แจกวัคซีนกันแล้วครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่สร้างความ ตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่า รอคอยข่าวดีนี่มายาวนาน และแน่นอนนะครับว่า หมอและพยาบาลในอังกฤษเนี่ยได้รับคำเชื้อเชิญในหลายวันที่ผ่านมา ว่าใครสนใจเซ็นชื่อลงทะเบียนเพื่อจะมาฉีดวัคซีน อังกฤษเองคนก็ยังตายอยู่นะครับวันละหลายร้อยคน แล้วก็เป็นห่วงกันครับทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาทั้งยุโรปว่าช่วงคริสต์มาสปีใหม่ก็คืออีกแค่สองอาทิตย์นี้เองนะครับคริสต์มาสมาแล้วและคุณหมอใหญ่แอนโทนีฟาวซีของอเมริกาเนี่ยก็เตือนเมื่อวานนี้เองเหมือนกัน บอกว่าระวังนะช่วงคริสต์มาสปีใหม่ที่มีการเฉลิมฉลองกันอย่างกว้างขวางเนี่ยจะทำให้การแพร่เชื้อโคโรนาไวรัสครั้งนี้ กลับมาสร้างความเดือดร้อนเพิ่มเติมขึ้นจากที่แย่อยู่แล้วด้วย เพราะว่าในช่วงคริสต์มาสปีใหม่นั้นคนอังกฤษอเมริกันคนยุโรป ความจริงคนทั่วโลกก็เฉลิมฉลองกัน พอเฉลิมฉลองก็จะอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะสูงขึ้น เพราะว่าการฉีดวัคซีนนี่ไม่ได้รับรองนะครับว่าจะไม่ติดเชื้ออีก เพราะว่าในหลายกรณีต้องฉีดสองครั้งเป็นอย่างน้อย และที่ฉีดไปสำหรับแต่ละคนนั้นก็ไม่แน่ว่าร่างกายของแต่ละคนนั้นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับวัคซีนที่ฉีดเข้าไป เพราะว่าร่างกายต้องปรับตัวต้องรับรู้ว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปนั้นมันคืออะไรอย่างไร จะไปทำอะไรกับร่างกายของแต่ละคนซึ่งก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่คุณยายบอกแหละครับว่าอายุเก้าสิบฉันยังฉีดได้เนี่ยเธอจะไปกลัวอะไรล่ะนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริส จอห์นสันก็ยังบอกเลยว่าอย่าเพิ่งตายใจอย่าเพิ่งการ์ดตก เพราะว่าถึงแม้ว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นข่าวดีเนี่ยแต่ก็อย่าลืมว่าความเสี่ยงก็ยังมีอยู่มีคำถามว่าแล้วมันเสี่ยงแค่ไหนอย่างไร อย.ของอังกฤษที่อนุมัติเรื่องนี้อย่างค่อนข้างรวดเร็วเนี่ย ก็ต้องถือว่ามีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับ แปลว่าถ้าอย.อังกฤษให้ผ่านให้ฉีดให้คนธรรมดาได้เนี่ย ก็ต้องแปลว่ามีหลักฐานเหตุผล พอจะเชื่อได้ว่าต้องปลอดภัย เพราะมิฉะนั้นก็จะมีความเสี่ยง สมมติว่าฉีดไปแล้ว คนที่ฉีดล็อตแรกนี่เกิดไม่สบายขึ้นมาเกิดป่วยไข้ขึ้นมานี่ อย.ของอังกฤษนี่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ในกรณีของวัคซีนของ Pfizer เนี่ย อย.อังกฤษบอกว่าไม่มีการลดขั้นตอนของการตรวจสอบนะ ทุกอย่างทำตามกฎกติกาอย่างเข้มข้นเหมือนเดิม แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับการตรวจวัคซีนอื่นๆตลอดเวลาที่ผ่านมา คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพประสิทธิภาพและขั้นตอนของการผลิตวัคซีนตัวนี้เนี่ย องค์การอาหารและยาอังกฤษบอกว่าทำตามมาตรฐานสูงสุดตลอดไม่ต้องห่วง ไม่มีการลัดขั้นตอน ไม่มีการเร่งรัดผิดปกติ คุณหมอแอนโทนี ฟาวซีของอเมริกา ซึ่งว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ขอให้อยู่ต่อในตำแหน่งหัวหน้าที่ปรึกษาทางการแพทย์ของทำเนียบขาวเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ ทั้งทั้งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ชอบเลย แล้วก็เคยประกาศว่าหลังเลือกตั้งเสร็จจะปลดคุณหมอฟาวซี่ เพราะว่าชอบพูดอะไรที่แย้งกับประธานาธิบดีทรัมป์เสมอ แต่วันนี้ฟาวซี่กลับมาเป็นดาราของคนอเมริกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าโจไบเดนแสดงความไว้วางใจเต็มที่ สัปดาห์ก่อนหมอฟาวซี่บอกว่าเจ้าหน้าที่อังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบวัคซีนนี้รอบคอบเท่ากับอเมริกา นี่แข่งกันเลยครับ หมอใหญ่อังกฤษกับหมอใหญ่อเมริกาต่างคนต่างก็มองว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหา ทางอเมริกามองว่าอังกฤษเร่งร้อนไปหรือเปล่า ใจร้อนไปหรือเปล่า ลัดขั้นตอนหรือเปล่า อังกฤษบอกว่าอเมริกานั่นแหละมัวแต่ทะเลาะกันอยู่ ไปทำอะไรอยู่ และมัวแต่หาปัญหาซึ่งกันและกันไม่ยอมประสานกัน ก็เลยไม่สามารถที่จะผ่านขั้นตอนของการตรวจสอบวัคซีนเพื่อให้ประชาชนคนอเมริกันเนี่ยได้ฉีดวัคซีน และเห็นไหมคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว เสียชีวิตก็มีมากมายเกินกว่าที่เคยได้รับทราบมาตลอด ฉะนั้นอังกฤษอเมริกานี่แข่งกันด้านนี้นะครับมีการคอมเมนต์กันพอสมควรทีเดียว ผมกำลังดูจีนด้วยครับจีนเนี่ยพอเห็นข่าวอังกฤษฉีด คนแรก แล้วเนี่ยจีนก็จะต้อง เร่งเหมือนกัน เพราะจีนก็มีสูตรของตัวเองหลายสูตรวัคซีนเนี่ย แต่ว่า ก็ยังไม่แน่ใจว่าจีนจะลุย ที่จะฉีดให้ประชาชนทั่วไปอย่างที่วลาดิเมียร์ปูตินรัสเซียเคยพูดเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนว่า จะเริ่มฉีดแล้ว ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน แต่อังกฤษไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตรวจเช็ค เรียบร้อยลุย เมื่อลุยอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้อเมริกาอังกฤษ จีนเนี่ยอยู่ในภาวะของการต้องแข่งขันกัน อย่างเต็มที่เลยครับ คุณหมอฟาวซี่หลังจากที่บอกว่าเออ อย.ของอังกฤษนี่ เคร่งเคร่งครัดเท่ากับอย.อเมริกาหรือเปล่า พูดเสร็จอังกฤษก็ไม่พอใจบอกว่าคุณหมอฟาวซี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเราไม่ได้เร็วคุณน่ะช้าต่างหาก ต่อมาอีกไม่กี่วันหมอฟาวซี่ก็ คล้ายๆกับจะขอโทษแต่ว่าไม่ได้พูดขอโทษตรงๆนะครับ แต่ก็ตอกย้ำว่า ผมมีความเชื่อมั่น ในสิ่งที่ อังกฤษทำ อย่างเต็มที่ ผมเชื่อทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ และผมเชื่อทั้ง ความ จริงจัง เข้มข้นของเจ้าหน้าที่ของอย.ของอังกฤษ นี่ นี่คือข่าวร้อนที่ผมตัดเข้ามาเพื่อที่จะมาเล่าให้ฟัง ว่าข่าวดีนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ของเราเองก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้วัคซีนเมื่อไหร่จากไหนครับ จึงจำเป็นจะต้องเฝ้าติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด และยังจะต้องสกัดกั้น การแพร่ระบาดจากเพื่อนบ้านเมียนมาของเราตรงชายแดน ทั้งหมดสิบจังหวัดที่มี เส้นทาง ติดกัน สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร วันนี้ก็มีคนติดเชื้อ สิบสี่ คน ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะ มาจากต่างประเทศหรือว่าเจอในโควอรันทีนเนี่ย แต่ว่า โอกาสที่จะแพร่เข้ามา ติดเชื้อคนในประเทศและคนในประเทศติดเชื้อต่อไปเนี่ย ก็มีไม่น้อยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้อง ดูแลใกล้ชิด เอาจริงเอาจังประมาทไม่ได้เป็นอันขาด ข่าวด่วนช่วงนี้ก็คืออังกฤษฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนแรกและกำลังจะฉีดใช้อีก แปดหมื่น โดส ฉีด ห้าสิบ โรงพยาบาลแล้วครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น ซึ่งก็แปลว่าวัคซีนเข้าสู่ประชาชนในโลกนี้เป็นครั้งแรกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.